การแปรงฟันเป็นวิธีรักษาความสะอาดช่องปากที่สำคัญและไม่ควรละเลย เพราะหากแปรงฟันไม่สะอาดหรือแปรงฟันผิดวิธี อาจนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพช่องปาก เช่น โรคฟันผุ โรคเหงือกอักเสบ หรือในกรณีที่ร้ายแรง อาจเกิดโรคในช่องปากจนถึงขั้นสูญเสียฟันได้นะคะ การแปรงฟันไม่เพียงแต่กำจัดเศษอาหารที่ตามองเห็นเท่านั้น แต่ยังทำเพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบได้ คราบจุลินทรีย์เกิดจากการหมักหมมของเศษอาหารที่ค้างอยู่ภายในช่องปาก เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบ โดยทั่วไปเราไม่สามารถกำจัดคราบเหล่านี้ได้ด้วยการบ้วนปาก เพราะว่าคราบจะติดแน่นกับผิวฟัน ต้องใช้วิธีการแปรงฟันเท่านั้น นอกจากนี้คราบจุลินทรีย์ยังสามารถติดสีย้อมฟันได้ ดังนั้นเราจึงสามารถนำสีผสมอาหารมาเป็นตัวทดสอบได้นะคะ โดยส่วนมากจะใช้สีชมพูหรือสีแดง เพราะจะเห็นเด่นชัดดี ซึ่งเราสามารถย้อมสีฟันได้ด้วยตนเอง โดยมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ 1. ใช้สีผสมอาหารสีชมพูหรือสีแดง 1 กรัม ผสมน้ำ 25 ซีซี และใช้คัตเติ้ลบัดชุบสีที่ผสม ทาให้ทั่วบริเวณฟัน เน้นบริเวณรอบคอฟันทุกซี่และทุกด้าน โดยเริ่มจากฟันบนด้านนอกก่อน แล้วจึงมาต่อที่ด้านใน จากนั้นให้ทาไปบริเวณด้านบดเคี้ยว สุดท้ายก็คือการทาบริเวณฟันล่างนะคะ 2. หากสีผสมอาหารยังไม่ติดฟัน ให้ทาซ้ำอีกครั้ง เสร็จแล้วให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดเพียง1รอบเท่านั้น 3. ลองอ้าปากแล้วส่องกระจกดู ถ้าฟันซี่ไหนมีคราบจุลินทรีย์เกาะติดอยู่ สีชมพูก็จะแทรกซึมไปกับคราบจุลินทรีย์เห็นได้อย่างชัดเจน 4. เมื่อทราบแล้วว่ามีคราบจุลินทรีย์ติดอยู่บริเวณไหน ให้แปรงฟันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ โดยเริ่มแปรงจากบริเวณที่มีสีผสมอาหารติดอยู่มากที่สุด 5. หลังแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้อ้าปากส่องกระจก เพื่อดูว่ายังมีคราบสีติดอยู่หรือไม่ หากยังมีคราบสีติดอยู่ แสดงว่ายังแปรงฟันไม่สะอาด และมีคราบจุลินทรีย์อยู่ ให้กลับไปแปรงฟันซ้ำนะคะ
ซึ่งการแปรงฟันที่ถูกวิธีสามารถศึกษาได้จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ทุกวันนี้คุณแปรงฟันกันถูกวิธีแล้วหรือยังคะ บางคนอาจจะแปรงฟันแบบนี้ หรือแบบนี้ ซึ่งมันผิดวิธีและไม่ดีเอามากๆเลย เพราะการแปรงฟันที่ผิดอาจทำให้เหลือคราบจุลินทรีย์ที่ผิวฟัน หรือทำให้คอฟันสึก วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันค่ะ อันดับแรกเลือกแปรงสีฟันที่มีหน้าตัดเรียบ ขนนุ่ม ขนาดเหมาะกับช่องปากของตนเอง ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ บีบยาสีฟันให้เต็มหน้าตัดของขนแปรง วางแปรงสีฟันเอียง 45 องศาเข้าหาคอฟัน โดยเริ่มจากด้านนอก ขยับสั้นๆเบาๆที่คอฟัน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วปัดไปทางปลายฟัน ทำซ้ำอีกครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วปัด จากนั้นขยับแปรงสีฟันไปซี่ข้างๆแต่ละซี่ โดยเริ่มจากฟันด้านขวาบน หน้าบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง หน้าล่าง ขวาล่าง ต่อมาแปรงฟันด้านในเหมือนกับด้านนอก เริ่มจากด้านขวาบนไปจนจบที่ขวาล่าง ขวาบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง และขวาล่าง ยกเว้นบริเวณฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างด้านใน ฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างด้านในให้วางแปรงในแนวตั้ง ย้ำนะคะ ให้วางแปรงในแนวตั้ง ขยับปัดทีละซี่ขึ้นลงสั้นๆเบาๆ 10 ครั้งเหมือนเดิม ฟันหน้าล่างด้านในคว่ำแปรงลง ขยับปัดทีละซี่ขึ้นลงสั้นๆเบาๆ 10 ครั้งเหมือนเดิม และแปรงฟันด้านบดเคี้ยวให้ครบทั้งฟันบนและฟันล่าง หลังจากแปรงฟันเสร็จควรตรวจว่ายังมีคราบจุลินทรีย์หลงเหลืออยู่หรือไม่ โดยเฉพาะด้านในของฟันบนและฟันล่าง ถ้าพบให้แปรงฟันซ้ำในตำแหน่งที่ไม่สะอาด เพื่อให้การแปรงฟันมีประสิทธิภาพสูงสุด ควรแปรงฟันด้วยสูตร 2 2 2 ได้แก่ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ แปรงฟันนานอย่างน้อย 2 นาที ไม่รับประทานอาหารหลังแปรงฟันนาน 2 ชั่วโมง เพื่อให้คุณมีสุขภาพช่องปากที่ดีและยิ้มอย่างมั่นใจนะคะ
นอกจากนี้ยังมีบริเวณซอกฟัน ซึ่งเป็นบริเวณที่แปรงสีฟันเข้าไม่ถึง จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดซอกฟันร่วมด้วย ได้แก่ไหมขัดฟัน หรือแปรงซอกฟัน โดยมีการใช้ร่วมด้วยอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ก่อนหรือหลังแปรงฟันก็ได้ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ตามคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ การแปรงฟันอย่างเดียวอาจไม่สามารถกำจัดคราบจุลินทรีย์ในช่องปากได้หมด ในช่องปากยังคงมีคราบจุลินทรีย์หลงเหลืออยู่ตามซอกฟัน และในบริเวณที่เราแปรงไม่ถึง จำเป็นต้องมีการใช้อุปกรณ์เริ่มทำความสะอาดซอกฟันร่วมด้วย ได้แก่ ไหมขัดฟัน และแปรงซอกฟัน อุปกรณ์เหล่านี้จะช่วยกำจัดคราบจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บริเวณซอกฟัน หรือบริเวณร่องเหงือกที่ก่อให้เกิดโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบ แล้วไหมขัดฟันและแปรงซอกฟันใช้ต่างกันยังไง ไหมขัดฟัน ไหมขัดฟันใช้กับผู้ที่มีฟันชิดกันและไม่มีเหงือกร่น แปรงซอกฟันช่วยทำความสะอาดซอกฟัน ใช้ในผู้ที่มีช่องว่างระหว่างฟันหรือฟันห่างเนื่องจากเหงือกร่น และผู้ที่ติดเครื่องมือจัดฟันแบบติดแน่น วิธีใช้ไหมขัดฟัน ดึงไหมขัดฟันออกมายาวประมาณ 1 ฟุตหรือ 1 ไม้บรรทัด ม้วนไหมขัดฟันที่นิ้วกลางทั้งสองมือ โดยเว้นระยะให้เหลือพื้นที่ใช้งานประมาณ 2-3 นิ้ว ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับเพื่อควบคุมไหมขัดฟัน ค่อยๆสอดไหมขัดฟันลงไปบริเวณซอกฟันเบาๆ โอบไหมให้แนบกับผิวฟันมากที่สุด เลื่อนไหมขัดฟันลงไปใต้เหงือก ถูไปมาเบาๆ พร้อมเคลื่อนไหมขัดฟันมาที่ปลายฟัน เพื่อกวาดคราบจุลินทรีย์ที่ติดอยู่ใต้เหงือกและซอกฟันขึ้นมา ทำซ้ำจนไม่มีคราบจุลินทรีย์ติดออกมา เมื่อเสร็จด้านหนึ่งแล้ว เปลี่ยนไปโอบฟันอีกด้านและทำซ้ำแบบเดิม หลังจากนั้นเลื่อนส่วนที่ใช้แล้วเก็บ แล้วปล่อยส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ออกมา ทำความสะอาดซอกฟันอื่นๆต่อไปสำหรับฟันด้านหลังผ่อนไหมให้ยาวขึ้นเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับเพื่อควบคุมไหม ทำความสะอาดซอกฟันจากใต้เหงือกขึ้นมาบริเวณปลายฟัน เช่นเดียวกับฟันด้านหน้า ควรใช้ไหมขัดฟันร่วมกับการแปรงฟันด้วยทุกวันวันละ1ครั้ง วิธีใช้แปรงซอกฟัน แปรงซอกฟันมีหลากหลายแบบและหลากหลายขนาด ควรเลือกให้มีขนาดพอเหมาะกับซอกฟัน ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป วิธีการใช้ สอดแปรงซอกฟันเข้าระหว่างซี่ฟันที่มีช่องว่าง เบียดแปรงเข้ากับผิวฟันทีละข้าง และถูแปรงเข้าออก จะพบว่ามีคราบจุลินทรีย์ติดอยู่ที่ขนแปรง ล้างออกและแปรงซ้ำจนกว่าจะไม่มีคราบจุลินทรีย์ติดที่ขนแปรง และควรใส่แปรงจากด้านแก้มและด้านลิ้น เพื่อการทำความสะอาดอย่างทั่วถึง ควรใช้แปรงซอกฟันร่วมกับการแปรงฟันทุกวันวันละ1ครั้ง หลังใช้งานให้ล้างและผึ่งให้แห้ง เปลี่ยนแปรงซอกฟันทุก1เดือน หรือเมื่อขนแปรงบางลง อย่าลืมนะคะ การแปรงฟันอย่างเดียวอาจยังไม่สะอาดพอ อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันหรือแปรงซอกฟันร่วมด้วย เพื่อทำความสะอาดซอกฟัน ลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบค่ะ
การตรวจความสะอาดของฟันภายหลังการทำความสะอาดช่องปาก สามารถทำได้ 3 วิธีดังนี้นะคะ วิธีที่ 1 การใช้สีย้อมฟัน อาจใช้สีย้อมฟันหรือสีผสมอาหารย้อมสีฟันหลังแปรงฟัน โดยสีจะติดบนผิวฟันบริเวณที่ยังมีคราบจุลินทรีย์และคราบอาหาร ดังนั้นตรงไหนที่ติดสีก็แปลว่ายังแปรงฟันตรงนั้นไม่สะอาด วิธีนี้อาจจะยุ่งยาก แต่ก็จะช่วยให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าจุดไหนที่เรามักแปรงฟันไม่สะอาดนะคะ เพื่อที่เวลาเราแปรงฟันครั้งต่อๆไป จะได้เน้นทำความสะอาดบริเวณนั้นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่2นะคะ คือการใช้หลอดตัดเฉียงปลายมน หรือใช้ไม้จิ้มฟันที่ทำให้ปลายทู่ วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้เพื่อเช็คความสะอาดของการแปรงฟันได้ด้วยตนเอง โดยใช้ปลายของหลอดที่ตัดเฉียงปลายมน หรือใช้ไม้จิ้มฟันที่ทำให้ปลายทู่ กวาดที่คอฟันของฟันซี่ต่างๆ เบาๆ ถ้าแปรงฟันไม่สะอาด จะเห็นคราบจุลินทรีย์ติดออกมาที่ปลายหลอด หรือที่ปลายไม้จิ้มฟันค่ะ วิธีที่3นะคะ ก็คือการใช้ลิ้นดุนดูความสะอาด โดยใช้ลิ้นดุนฟันให้ทั่วทุกซี่ ถ้ารู้สึกว่าสากไม่ลื่น แสดงว่ามีการแปรงฟันที่ไม่สะอาด ให้แปรงฟันซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้น้ำยาบ้วนปาก ทดแทนการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันนะคะ เพราะการใช้น้ำยาบ้วนปากอาจช่วยให้เศษอาหารที่ติดฟันหลุดออกมาได้ แต่ไม่สามารถเข้าทำความสะอาดคราบจุลินทรีย์ในช่องปากได้ทั้งหมด การแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟัน ยังคงเป็นวิธีหลักในการทำความสะอาดช่องปาก อาจมีการใช้น้ำยาบ้วนปากผสมฟลูออไรด์เสริมในระหว่างวัน หรืออาจใช้น้ำยาบ้วนปากผสมคลอเฮกซิดีน ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ดี แต่ก็จะเป็นการใช้ในระยะเวลาสั้นๆในบางกรณี เช่น เมื่อไม่สามารถทำความสะอาดฟันได้ตามปกติ หรือใช้ในผู้ป่วยที่มีโรคทางสมอง หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถขยับแขนได้ หรือมีการใช้ภายหลังการผ่าตัดในช่องปาก หรือคนที่มีแนวโน้มที่จะมีโรคฟันผุได้ง่าย